ไม่ใช่ยายอ่อน เจ้าบ่ได้ใส่แว่นตาเจ้าเงี้ยได้ปานนั้นเท่าใดน่ะฮะแปดสิบเอ็ดปีแล้วไหมไปโอ้โอ้โอ้ใส่ใส่เบิ่งหูเข็ม ไปไปไปเอาเร็ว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 แย่เบิ่งนะจังไหนค่อยแย่ได้เนาะ
บัง
จังไหนค่อยแย่ได้ เจ้าก็ได้เนาะโอ้ยหูหน่อยปานนั้นปา
นี่มันมาบังทางบ่
ด อ่อนบังจัดอ่ะอ่ะอ่ะเอาคักคักเอาคักคัก
เจอนี่จับ
คัก อยากอยากรู้ว่า เจ้าอายุแปดสิบแล้ว แย่หูเข็ม
โอ้ ยเพิ่นก็ได้เบิดนั่นล่ะ
บ่ได้ใส่แว่นตาแย่จังไดค่อยเหลียวเห็นนะโอ้ยแม่นี่ก็ได้
ก็เคยชินมันก็แย่ได้เด้อ
เด้ให้ชิ้นนะเด้อ่ะอ่ะดูคุณยายแย่แย่แย่ได้ใส่รูเข็มนะคะ รูเข็มก็เล็กๆนะคะ ได้แล้วเหรอยาย
อืม
ตบมือหน่อย
โอ้ ที่ว่าที่ว่า
<laughs> เจ้าจะเป็นตาดีไม่ใช่เอ้ย แปดสิบแล้วทำได้ทุกอย่างแย่หูเข็มก็ไม่ต้องใส่แว่นตา
ก็เคยเฮ็ดนะ
เป็นคนมีบุญนะเนี่ยอายุยืนยาวนะไปละ